สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ วันนี้นะคะพายมีคอนเทนต์ใหม่นะคะ มาสอนกันก็คือแต่งประโยคเกาหลีนะคะ โดยเพจเรานั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็น EP 1 นะคะพายก็จะพยายามทำในเรื่องนี้ไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะแบบพอเรียนไวยากรณ์เรื่อยๆแล้ว หรือว่าพอได้แบบท่องซึ่งท่องศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะติดขัดเรื่องการแต่งประโยคนิดหน่อยนะคะพายก็เลยทำอันนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูกันไปทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วพายจะพยายามทำ EP ย่อยๆหลายๆแบบมาสอนกันเนาะ โอเคค่ะ มาดูอันแรกเลยนะคะ ประโยคภาษาไทยของเราก็คือทำอะไรอยู่หรอ ในตรงนี้เราอาจจะต้องแยกนิดนึงนะคะ ว่าอะไรมันเป็นอะไรในส่วนไหนก็ตาม เพราะว่าถ้าเราแยกออกเนี่ย เวลาที่เราแต่งประโยคก็อาจจะง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นในโครงสร้างที่เรามองนะคะทำจุดๆๆอยู่หรอ ตรงนี้ค่ะคำว่าหรอตรงนี้เราก็รู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นประโยคคำถามแน่เลยใช่ไหมคะ แล้วก็ทำจุดๆๆอยู่ตรงนี้ค่ะทำตรงนี้เป็นคำกริยานะคะคำตรงนี้คือคำกริยานะ ซึ่งเราจะใช้คำว่าฮาดานั่นเองนะคะ ส่วนจุดๆๆอยู่อ่ะตรงนี้ไวยากรณ์จุดๆๆอยู่นะคะ มันจะเป็นไวยากรณ์อะไรเอ่ย ทุกคนพอนึกออกไหม ไวยากรณ์โกอิตานั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็คำว่าอะไรตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันก็คือส่วนของกรรมในประโยคนั่นเองนะคะ มาดูกันเนาะ ตรงนี้ส่วนของกรรมในประโยคนะคะ เราเอาขึ้นก่อนได้เลยค่ะ เป็นคำว่า 뭐 ตรงนี้หรือถ้าใครแบบอยากให้ประโยคมันสุภาพก็เป็นคำว่ามูออตก็ได้นะคะ อย่าลืมใส่ตัวชี้กรรมไปนิดนึงเนาะ เพราะมันเป็นกรรมในประโยค มูออตนะคะ หรือว่ามัว มอตรงนี้ก็คือพายไม่ใส่ตัวชี้กรรมนะคะ เพราะว่าเวลาเป็นภาษาพูดมันสามารถละได้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ทำอยู่หรอ ตรงนี้ค่ะ คำว่าทำคือคำว่าฮาดานะคะ ฮาดาตรงนี้ใช่ไหมคือคำว่าฮาดานะคะ แล้วฮาดาตรงนี้เวลาที่เราจะเอาไปใช้เนี่ย เราต้องตัดดาออกจากรากกริยาก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปใส่กับไวยากรณ์นะคะ ไวยากรณ์ตรงนี้คือไวยากรณ์อยู่ จุดๆอยู่อะค่ะ เราใช้โกอิตา ก็ใส่เข้าไปเลย โกอิตา ใส่โกอิตาเข้าไปนะคะ พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ไอ้ตรงคำว่าอิตาตรงนี้ค่ะ เราต้องผันก่อนนะคะ ผันเป็นรูปโยก็ได้เป็นอีซอย ในส่วนของคำถามนะคะ ถ้าเป็นประโยคที่มันสุภาพต้องการความเป็นทางการมากขึ้น ก็ผันรูปพิบนิดาซึมนิดาก็ได้ค่ะ ก็เป็นอิซึมนิกะนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ เป็นโมฮาโกอิซอย โมฮาโกอิซอย อันนี้ก็เป็นแบบพูดแบบปานกลางนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการความสุภาพมากเนี่ย ก็เป็นตามนี้ได้เลย 무엇을 하고 있습니까? 무엇을 하고 있습니까? ตามนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ได้เลย ในส่วนของคนที่สงสัยว่าแบบ เฮ้ย อันนี้รูปโย อันนี้รูปซึมนิกะ ซึมนิดานี่อะไรยังไงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพายเคยสอนไปแล้วนะคะ ในคลิปอื่นๆใน YouTube ตรงนี้ก็ไปตามดูกันได้นะ ประโยคต่อไปนะคะ มากับใครหรอ มากับใครหรอ ตรงนี้นะคะ ก็ตัวกริยาของเรานะคะ คำว่ามาตรงนี้ คือคำว่าโอดานั่นเอง เป็นตัวกริยาเนาะ ตรงนี้นะคะ กับใครในที่นี้จริงๆแล้วมันเหมือนแบบส่วนที่เติมเข้ามาในประโยคอะค่ะ ตรงนี้คำว่ากับเนี่ยเราจะใช้คำว่าฮาโกนะคะ แล้วก็ใครตรงนี้เราจะใช้คำว่านูกูนั่นเอง แต่ว่าพอเวลาที่เราเอามารวมกันแล้วค่ะ มันจะได้เป็น pattern แบบรูปนี้นะคะ คือนูกูฮาโกนะ หรือจะบอกว่าเป็นนูกูรังก็ได้นะคะ แล้วแต่ เพราะว่าคำว่ากับเนี่ยมันสามารถใช้คำว่ารังก็ได้ ใช้กับฮาโกก็ได้นะคะ หรือใช้วากวาก็ได้ ขึ้นอยู่กับตัวไวยากรณ์ที่เราจะเลือกใช้นะ ตรงนี้ไพขอใช้ฮาโกหรือรังนะคะ ต่อไปหรอ ตรงนี้มันทำให้เราเห็นรู้ว่าเฮ้ยประโยคนี้มันเป็นประโยคคำถามเท่านั้นเองค่ะ โอเค คราวนี้เราลองมาแต่งกัน ในภาษาเกาหลีเนี่ยเราจะเอาคำว่ากับใครเนี่ยขึ้นมาก่อนนะคะ พายขอใช้คำว่านูกูรังแล้วกันนะคะ นูกูตรงนี้นะคะ แปลว่าใคร ส่วนรังตรงนี้แปลว่ากับ เป็นไวยากรณ์นะคะ นูกูรัง แล้วก็มาค่ะ มาตรงนี้คือคำว่าโอดานะคะ พายก็ผันนิดนึงค่ะ เป็นคำว่าวายโยแล้วกัน นูกูรังวายโอ นูกูรังวายโอ ก็คือมากับใครเหรอ มากับใครเหรอคะ มากับใครเหรอครับ หรือตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้มันเป็นรูปอดีตแล้วค่ะ ตรงนี้เราก็ผันเป็นรูปอดีตเป็นวาซอยโอก็ได้ค่ะ นูกูรังวาซอยโอ เขาแบบมากับใครแล้วเหรอ ก็คือตรงนี้จะแสดงถึงความเป็นอดีตไปอีกนะคะ แต่ถ้าเป็นวายโยเนี่ยก็คือพูดถึงในปัจจุบันตามปกตินั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะ อย่าใส่ใจเลย อย่าใส่ใจเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีไวยากรณ์อย่า ไวยากรณ์อย่านะคะ คือคำว่าจีมาเซโย อันนี้จำเป็น pattern ก็ได้นะ ง่ายดีนะคะ แล้วก็ใส่ใจตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้คำว่าชินยองซือดา ตรงนี้ก็คำว่าใส่ใจค่ะ ใช้คำว่าชินยองซือดาก็ได้ ตรงนี้นะคะจีมาเซโย ตรงนี้เป็นไวยากรณ์ที่เราต้องใช้คู่กับคำกริยาเนอะ ฉะนั้นไวยากรณ์ตรงนี้จะไปอยู่ท้ายประโยคเลยค่ะ เราก็เอาอันนี้ขึ้นมาก่อนได้เลย ชินยองซือดา ตรงนี้นะคะ ขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นรากกริยาเราตัดดาทิ้งก่อนที่จะใส่ไวยากรณ์เข้าไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ไวยากรณ์อย่าเข้าไปเลยคือจีมาเซโย เสร็จแล้วค่ะ ชินยองซือจิมาเซโย ชินยองซือจิมาเซโย ก็คืออย่าใส่ใจเลย แบบนี้นะคะ หรือถ้าตรงนี้เราพูดกับคนสนิทนะคะ เราก็สามารถละคำว่าเซโยออกก็ได้ค่ะ ชินยองซือจิมา อย่าไปใส่ใจเลย อารมณ์นี้นะคะ แต่ถ้าเป็นจิมาเซโยเนี่ยก็จะเหมือนแบบมีคำว่าค่ะ มีคำว่าครับอะค่ะ ให้ประโยคมันดูแบบมีความสุภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ อยากอยู่ด้วยกัน อยากอยู่ด้วยกันนะคะ ตรงนี้คำว่าอยากนะคะ ตรงนี้เป็นไวยากรณ์นะ อยากตรงนี้นะคะ เราใช้ไวยากรณ์โกชิปตานะคะ ไวยากรณ์โกชิปตา ซึ่งจะต้องใช้กับคำกริยา ก็คือเอาตัวคำกริยาไปวางไว้หน้ามันนะ แล้วก็คำว่าอยู่ตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้คำกริยาอิตตาได้นะคะ แล้วก็ด้วยการตรงนี้ค่ะ เราสามารถใช้คำว่าคัตชีได้ ตรงนี้เป็นคำขยายคำกริยานะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราขึ้นเนี่ยในประโยคนี้จริงๆแล้วมันเป็นประโยคของภาคแสดงนะคะ ก็คือในส่วนของกริยานั่นเองเนาะ เราก็เอาตัวขยายคำกริยาเนี่ยขึ้นก่อนได้เลยนะคะ คือคำว่าคัตชีคำนี้อ่านว่าคัตชีนะคะ แล้วก็เอาคำว่าอยู่ขึ้นมาได้เลยค่ะ คือคำว่าอิตา แล้วก็ค่อยเอาไวยากรณ์นะคะ อยากเนี่ยมาผันกับอิตาอีกทีหนึ่ง เวลาผันก็ต้องตัดดาทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็เอาไวยากรณ์ใส่เข้ามาเป็นอิโกชิปตาตรงนี้นะคะ อิโกชิปตา เวลาเราจะไปพูดก็ผันนิดนึงค่ะ เป็นอิโกชิพอยอิโกชิพอยคาชิอิโกชิพอยคาชิอิโกชิพอยคาชิอิโกชิพอยก็แปลว่าอยากอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ตรงนี้ถ้าเราพูดกับคนสนิทเนี่ย เราก็สามารถตัดโยทิ้งได้เลยนะคะ เป็นคาชิโกชิพอก็คืออยากอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ ดูประโยคที่ 5 กันนะคะ นึกออกไหมนะคะ ตรงนี้คำว่านึกออกเราสามารถใช้คำกริยาที่เป็นแพทเทิร์นอันนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ 생각이 나다 ก็แปลว่านึกออก คือมันผุดออกขึ้นมาค่ะ ไหมตรงนี้ก็คือเป็นการลงท้ายแบบที่ทำให้เรารู้ว่า เอ้ย ประโยคอันนี้มันคือประโยคคำถามเนาะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็คือเรียกง่ายๆเลย ก็คือเอาคำว่านึกออกเนี่ยมาผันเป็นรูปโยตามปกติ ก็คือผันกริยาตามปกติได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น 생각이 나다 ใช่ไหมคะ เราก็ผันนิดนึงค่ะ ผันตัดดาทิ้งแล้วผันเลย ก็ผัน ถ้าผันรูปโยเนี่ยจะได้เป็น나요 생각이 나요 ก็คือความคิดมันออกมาไหมอะค่ะ ก็หมายถึงนึกออกไหม หรือตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากให้ประโยคมันสุภาพมากขึ้นนะคะ ก็ผันเป็นรูปพีอึบนีกะก็ได้ค่ะ ก็เป็น생각이 납니까 แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะโอเค ดูประโยคต่อไปค่ะ เป็นความคิดที่ดีเลย ประโยคนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะมาดูกันตรงนี้ คำว่าเป็นตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันก็คือคำกริยาอันนึงนะคะ ที่เป็นกริยาอีดานั่นเอง ซึ่งอีดาตรงนี้ค่ะ มันก็จะแยกออกมาเป็น eayo นะคะ กับ yeyo ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันนั่นเอง ที่มันแปลว่าเป็น แปลว่าคือ แล้วก็ตรงนี้ความคิดที่ดีตรงนี้ค่ะ ทั้งหมดจริงๆแล้วมันคือในส่วนของคำนามที่เราเอามาใช้ร่วมกับ verb 이다 ที่ต้องวางไว้ข้างหน้านะคะ ความคิดที่ดีเลยตรงนี้ตัวคำนามหลักอะค่ะ คือคำว่าความคิดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่ดีอะค่ะ มันมาขยายคำว่าความคิดอีกทีนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยความคิดที่ดีนะคะ ก็คือคำว่าโชอึนแซงกักนะคะ ตรงนี้เนี่ยไอ้คำว่าที่ตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้ว ตรงนี้นะคำว่าที่ตรงนี้จริงๆแล้วมันคือไวยากรณ์นะคะ ก็คือการเอาคำกริยาค่ะ บอกสภาพเอามาขยายคำนามด้านหลังนั่นเองนะคะ ชูอึนแซงกักก็แปลว่าความคิดที่ดี ฉะนั้นตรงนี้โชอึนแซงกักอะค่ะ มันเป็นตัวตรงนี้นะ มันเป็นตัวคำนามหนึ่งคำอยู่แล้ว เราก็เอามาวางไว้ข้างหน้าได้เลย แล้วก็ตามด้วยคำกริยาที่แปลว่าเป็น แปลว่าคือ ก็คือคำกริยาอีดานั่นเอง ฉะนั้นพายจะเขียนใส่เข้ามาเลยนะคะ ว่าเป็นโชอึนตรงนี้นะ เป็นขนาดหนึ่ง 좋은 생각 นะคะ ก็เป็นในหมวดของคำนามอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็ใส่คำกริยานะคะ e a o y o เข้าไป ซึ่งตรงนี้ 생각 มันลงท้ายมีตัวสะกด ฉะนั้นเราจะใช้ e a o นะคะ ก็เป็น 좋은 생각이에요 좋은 생각이에요 ก็คือเป็นความคิดที่ดีเลย คือความคิดที่ดีเลยนั่นเองนะคะ หรือถ้าประโยคนี้เราอยากตอบแบบต้องการให้มันดูเป็นทางการนะคะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น 입니다ได้นะคะ 좋은 생각입니다 좋은 생각입니다 แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเรามาดูประโยคที่ 7 กันดีกว่าค่ะ ก็คือขับรถระมัดระวังด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะคะคำว่าขับรถตรงนี้เป็นส่วนของคำกริยานะคะ เราใช้คำว่า 운전하다ได้เลยค่ะ มีคำกริยานี้เลย คือคำว่าขับรถได้เลย อย่างระมัดระวังนะคะ ตรงนี้คือเป็นคำขยายคำกริยานั่นเอง คือคำว่า โชชิมีนะคะ ฉะนั้นตรงนี้คำขยายกริยาที่ไพเคยบอกไปว่าคำขยายกริยาเนี่ยมันจะอยู่หน้าคำกริยาเสมอนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เราเอาคำว่าโชชิมีตรงนี้ค่ะ วางไว้ข้างหน้าได้เลย แล้วก็เป็นคำว่าอุนจรฮาดาไว้ข้างหลังนะคะ ซึ่งคำว่าอุนจรฮาดาตรงนี้เราสามารถผันเป็นรูปโยได้ค่ะ เป็นโชชิมิอุนจอนเนโอก็คือขับรถดีๆนะ แต่หากเราเนี่ยต้องการให้มันดูแบบมีความสุภาพนิดนึงอะค่ะ หรือเป็นการแนะนำเขาตรงนี้เราก็เป็นฮาเซโยก็ได้ค่ะ ลงท้ายด้วยเซโยก็จะมีความสุภาพขึ้นมานะคะโชชิมิอุนจอนฮาเซโยก็คือขับรถระมัดระวังด้วยนะคะ อารมณ์นี้นะคะอ๋อแล้วก็ตรงนี้พายต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าข้างบ้านพายมีแบบเชื่อมอะไรนิดหน่อยค่ะ มันอาจจะมีเสียงอะไรโผล่เข้ามานิดนึงนะคะอ่ะมาดูประโยคที่ 8 กันนะคะทำไมมองแบบนี้ทำไมมองแบบนั้นล่ะทำไมถึงมองแบบนั้นล่ะ ตรงนี้นะคะคำว่าทำไมตรงนี้เป็นตัวคำถามเราใช้คำว่า 왜 ได้เลยค่ะ แล้วก็มองตรงนี้นะคะ คือคำกริยาหลักในที่นี้คือคำว่าโพดา แล้วก็ตรงนี้นะคะคำว่าแบบนั้นเนี่ยก็คือคำว่า 그렇게ซึ่งจะเป็นคำขยายกริยาอีกทีหนึ่งนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาตัวคำถามอะค่ะขึ้นก่อนได้เลย ก็คือคำว่า 왜 นะคะทำไมแล้วก็ตรงเนี้ยในส่วนของคำขยายค่ะ เราต้องเอาคำขยายเนี่ยวางไว้หน้าคำที่ถูกขยายนะคะ คำขยายคือคำว่าคือร็อกเคเราก็เอาขึ้นมา คือร็อกเคแล้วก็กริยาต้องอยู่ท้ายประโยคเสมอนะคะ โพดาเราก็ผันเป็นพายโยได้เลยค่ะ ก็เป็น 왜 그렇게 봐요 왜 그렇게 봐요 ทำไมถึงมองแบบนั้นล่ะ หรือตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้ประโยคมันแบบดูเป็นทางการอีกนิดนึงนะคะ ก็เป็นพมนิกะก็ได้ค่ะ ลงท้ายด้วยรูปพิอึบนิกะนะคะ ในประโยคคำถาม ก็เป็น 왜 그렇게 봅니까 왜 그렇게 봅니까 ทำไมถึงมองแบบนั้นล่ะคะ ทำไมถึงมองแบบนั้นล่ะคะ ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ตามนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เราบอกว่าดูแลสุขภาพด้วยนะนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนประโยคที่จริงๆแล้วพายแนะนำนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยควรจะรู้ประโยคนี้เอาไว้นะคะ ถ้างั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าประโยคนี้เนี่ยเราแต่งประโยคกันยังไงนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูกันทีละส่วนเนอะ ตรงนี้นะคะ คำว่าดูแลเนี่ยอาจจะเป็นตัวเหมือนแบบกริยาหลักของตรงนี้เลยนะคะ ดูแลในที่นี้อาจจะแปลกนิดนึงนะ เพราะว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาจะใช้เหมือนแบบจัดการให้มันแบบดูแลจัดการเนี่ยค่ะ เขาจะใช้คำว่าควาลีฮาดานะคะ แล้วก็สุขภาพในที่นี้นะคะ คือคำว่าอะไรเอ่ย พายว่าทุกคนน่าจะพอรู้นะ คือคำว่าคอนคังนั่นเองนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะนะคะ ซึ่งตรงนี้ตามปกติแล้วเวลาที่เป็นวลีของคนเกาหลีเขาพูดนะคะ เขาจะใช้คำว่าเหมือนแบบอย่างดีดีอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาด้วยคือคำว่าใช้นะคะ ฉะนั้นตรงนี้เวลาที่เราใช้เนี่ยก็จะเอาตัวกรรมขึ้นมาก่อนนะ เพราะว่าไอ้สุขภาพของเราเนี่ยมันเป็นกรรมที่เราจะต้องดูแลมันอย่างดีนะคะ ก็จะต้องเป็นคอนกังประโยคนี้สามารถละตัวกริยาได้นะคะ คำขยายใช้เข้ามานิดนึง อย่างดีเนาะ แล้วก็คำกริยาท้ายประโยคนะคะ คือคำว่าควาลีฮาดานะคะ ซึ่งผันเป็นแฮโยก็ได้ค่ะ หรือตรงนี้นะคะ ถ้าเราแบบเหมือนอยากจะพูดให้มันสุภาพมากขึ้นนะคะ ก็เป็นควาลี ตรงนี้พายเขียนผิดนะ เป็นควาลีนะคะ ควาลีฮาเซโอ ตรงนี้คือเหมือนเป็นการบอกว่าให้ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะ นั่นเองนะคะ 건강 잘 관리해요 건강 잘 관리하세요 ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับการดูแลสุขภาพ พายขอเพิ่มคำว่าให้ดีอะค่ะ มันคือแบบดูแลสุขภาพดีๆนะ เราสามารถใช้แบบนี้ได้เลยนะคะ 건강 잘 관리하세요 건강 잘 관리해요 ตามนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนแต่งประโยคด้วยกันในคราวนี้นะคะ พายว่าทุกคนน่าจะได้นำทริคเล็กน้อยนะคะ หรือว่าการแบ่งโครงสร้างประโยคจากที่พายสอนเนี่ยนำไปใช้กันดูนะคะ พายว่าน่าจะช่วยกันได้นะ แล้วก็เวลาแต่งเนี่ยจะได้มีระบบมากขึ้นนะคะ ถ้างั้นก็วันนี้พายสอนหนึ่งเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีด้วยกัน หรือว่าสนใจสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ทางพี่แอดมินนะคะ เดี๋ยวพายจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ แล้วก็ทางเพจของเรานะคะ หยุดทุกวันเสาร์นะ ฉะนั้นก็ถ้าใครทักมาวันเสาร์รอตอบกลับในวันอาทิตย์นิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน